พี่มีศักดิ์เป็นคนที่ ใจนักเลงรับปากแล้ว ก็ช่วย มีเรื่องมีราวก็จะออกหน้าก่อน
เห็นอกเห็นใจลูกน้องก็ทำให้ท่านเป็นที่รักใคร่ของลูกน้องที่มาร่วมทำงานกับท่าน
ท่านเป็นคนเฮฮาปาร์ตี้อย่างเงี้ยแล้วก็เข้ากับทุกคนได้ การคิดสร้างสรรค์พอท่านมาเนี่ยกรมประมงก็มีการเปลี่ยนแปลง
เรื่องความน่ารักคงไม่ต้องสาธยายนะครับ เพราะว่าแต่ละวันท่านก็มีเสียงหัวเราะ มีมุมที่จัดการอารมณ์ตัวเองได้ดี
รู้จักกันมา นานไม่ต่ำกว่า 25 ปี ที่มารู้จักสนิทกันมากก็คือตอนที่มาอยู่เรือตรวจการประมงด้วยกัน
พ.ศ. 2543 นะครับ ท่านได้รับการแต่งตั้ง ให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้างาน อนุรักษ์ทรัพยากรประมงทะเลภาคใต้ตอนล่างสงขลาท่านมาเป็นผู้บังคับบัญชาที่หนุ่มมากหล่อเฟี้ยวและท่านก็นำความเปลี่ยนแปลงในการบริหารงานบุคคลของเรือตรวจการประมงเข้ามาใช้
ของท่านอธิบดีกรมประมงตอนนั้นท่านเป็นผู้อำนวยการส่วนทะเลนะครับเราก็จะ มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนผลงานกันอยู่ตลอดเวลานะครับ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ผมได้รู้จักกับท่านอธิบดีกรมประมงได้เห็นผลงานถึงความมุ่งมั่นในการตั้งใจของ การทำงานของท่าน มาโดยตลอดนะครับซึ่งก็เป็นแบบอย่าง ให้กับทีมงานทุกๆคนนะครับ
ไปเป็นประมงจังหวัดก็สร้างผลงานนะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลคว้ารางวัลให้จังหวัดที่บางทีปัญหาเยอะนะครับ อย่างเช่นชุมพรเนี่ยปัญหาก็ค่อนข้างเยอะแต่ว่าท่านเอาอยู่ แล้วมาสนิทมากขึ้นตอนที่ท่านมาเป็นรองอธิบดี ดูแลเรื่องกองแผน
ก็ตอนมาเป็นรองอธิบดีท่านก็เป็นผู้บังคับบัญชา ก็ยังมองท่านอยู่เหมือนเดิมนะว่าท่านเป็นคนจริงจังในการทำงาน ตั้งแต่ แรกที่เจอ
แต่เมื่อเราเติบโตมาด้วยกันเห็นการเจริญเติบโตที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะที่สุดเนี่ยตอนที่ท่านมีศักดิ์ไปเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวง ไม่น่าเชื่อว่าคน ซึ่งเติบโตมาจาก C1 นะครับเจ้าหน้าที่ประมงหนึ่งเนี่ยจะสามารถปรับปรุงตัวเอง ได้จนกระทั่งกลายมาเป็นผู้นำเบอร์หนึ่งขององค์กรได้ก็ถือว่าเป็นคนที่ไม่ธรรมดาคนหนึ่ง
คราวหนึ่งมีชาวประมงประสบเหตุ ในทะเลคลื่นลมแรง เรือจม มีพี่น้องชาวประมงมาขอความช่วยเหลือ จากเรือตรวจการ ท่านได้สั่งการเป็นเด็ดขาดเลยว่าไม่ว่าคลื่นลมจะแรงขนาดไหน เรือตรวจต้องออกไปช่วยชาวประมง เพราะว่า เราต้องรับผิดชอบในความเดือดร้อนของพี่น้องชาวประมง และที่สำคัญเราได้เยียวยาจิตใจของผู้ที่มาแจ้งเราตรงนั้นซึ่งเป็นญาติพี่น้องเขา
มีลูกน้องของหน่วยตรวจการประมงที่ชุมพร นะครับโดนผู้ต้องหายิงขณะออกเรือเข้าจับกุมผู้ต้องหาทั้งท่านมีศักดิ์นะครับแล้วก็ผู้บังคับบัญชาก็สั่งให้เรือตรวจการทุกลำที่อยู่ในพื้นที่ ไปในจุดที่ว่าผู้ต้องหาน่าอยู่พื้นที่นั้นก็ปิดคลองเลยเพื่อจะ ตามผู้ต้องหาไล่ผู้ต้องหาให้ได้ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความผูกพันแล้วก็ความรักพวกพ้อง
ตอนนั้นผมเป็นหัวหน้าเรือนะครับที่ ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่เป็นอ่าวของจังหวัดชุมพรเนี่ยมีการลักลอบทำการประมงซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยผมเป็นคนเดียวที่ได้รับความไว้วางใจให้เข้าไป ทำการ ตรวจสอบจับกุมนะฮะ ตอนนั้นท่านอธิบดีเนี่ยท่านเป็นผู้อำนวยการหลักในเรื่องของการ อำนวยการเฉพาะกิจนะครับ ท่านเป็นคนกำกับให้หน่วยงานทุกหน่วยเนี่ยในเรือตรวจ ในทะเลเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือผมที่เข้าไปควบคุมนะครับครั้งนั้นเนี่ยเราคิดว่าเป็น ช่วงเวลาของ วิกฤตทีเดียวนะครับเพราะว่าหน่วยงานที่เข้าไป ลักลอบทำการประมงเนี่ยมีอาวุธอยู่ด้วยนะครับ ปรากฏว่าครั้งนั้นเนี่ย เราทำงานจนเสร็จสิ้นภารกิจนะครับสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดพร้อมกับทำให้เจ้าหน้าที่รัฐ ชุดนั้นเนี่ยออกไปจากพื้นที่ได้แสดงให้เห็นว่าท่านเป็นผู้มีภาวะผู้นำสูงนะครับมีอำนาจในการตัดสินใจรวดเร็วนะครับ
เป้าหมายของท่านคืองานสำเร็จ แต่คนต้องมีความสุขฉะนั้นจุดเด่นของท่านอธิบดีจริงๆเลยคือหนึ่งท่านเข้ากับคนได้ ทุกคนไม่รังเกียจคน สองรับฟังปัญหาก่อน แล้วนำปัญหานำข้อเสนอต่างๆเนี่ยเข้ามาประมวลและก็ร่วมกับทีมท่านจะดูทีมงานรักทีมงานดูแลทีมงานขอให้บอกนะอย่าได้เอ่ยปากเอ่ยเรื่องอะไรเนี่ยท่านทำให้หมดก็ดังสโลแกนที่ท่านให้ไว้ตั้งแต่วันแรกที่มารับ ตำแหน่งอธิบดีก็คือ คนชำนาญ งานสำเร็จนะครับซึ่งคำนี้ ก็เป็นคำที่ท่านยึดมาตลอดจนมาเป็นนโยบายเมื่อ2 ปีที่แล้วและก็ทำได้จริงๆด้วย
อยากให้ท่านใช้ชีวิตแบบ slow life สบายๆนะครับ คิดถึงน้องคิดถึงเพื่อน ที่ไหนก็ไม่มีพันธะผูกพันนะครับสามารถไปเยี่ยมเยือนนะครับแล้วพวกเราทุกคนโดยเฉพาะ ทีมงานของกองตรวจการประมงนะครับ มั่นใจว่า ไปเยี่ยมท่านแน่นอนนะครับ ท่านคงไม่เหงานะเพราะพวกเราคงไปนั่งเป็นเพื่อนเมาส์นานๆ
อยากจะบอกท่านว่าท่านจะอยู่ในใจ ผมตลอดไปนะครับ แล้วก็ขอให้ท่าน อธิบดีกรมประมงได้มีความสุขหลังชีวิตเกษียณนะครับ และก็ใช้ชีวิตอย่างอบอุ่นกับครอบครัวของท่าน และขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ
ในเมื่อท่านทำงานมาเยอะท่านทำงานมาหนักก็อยากจะให้ท่านได้พักผ่อนด้วยก็ต้องดูแลสุขภาพนะถึงแม้ถ้าท่านจะเกษียณแล้วเนี่ยท่านกลับมาก็คิดว่าทุกคนเนี่ยที่เป็นบุคลากรของกรมประมงก็ยินดีต้อนรับท่านเหมือนเดิมฮะในผมก็จะต้องนำส่วนที่ท่านได้ดำเนินการหรือท่านได้สั่งสอนหรือท่านได้เป็นแบบอย่างที่ดีเนี่ยนำไปปฏิบัติแน่นอนครับ
พวกเราในฐานะน้องก็อยากเห็นท่านมีสุขภาพแข็งแรงพวกเราก็มีความตั้งใจอยู่แล้วนะว่าเมื่อคิดถึงกันไปหากันก็ สามารถทำได้ง่ายสะดวกมากขึ้น
เมื่อไหร่ที่ได้ผมมีโอกาสต้องเดินทางทางรถ ไปบ้านซึ่งอยู่นครศรีธรรมราชต้องผ่านหลังสวน นะครับก็ต้องถือโอกาสว่าต้องแวะไปเยี่ยมแน่นอน ส่วนเรื่องต่างๆที่ยังค้างอยู่ ในกรมประมง ผมขอให้คำมั่นว่า มีความยินดีและก็เต็มใจและก็รับเป็นหน้าที่ ทุกเรื่องที่มี ผมก็ยินดีที่จะเป็นตัวการที่จะแก้ไขปัญหาเพื่อให้ตรงกับเจตนาที่ พี่มีศักดิ์ได้ทำไว้ตอนที่ยังรับราชการอยู่ ให้ตรงกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น เพื่อให้เหมาะสมและก็เกิดความปลอดภัยและก็มีความ สุขตลอดเวลาที่เกษียณไปครับ
หลังจากนี้ก็ คงจะได้ใช้เวลาที่อยากจะทำได้เต็มที่นะครับอยากจะท่องเที่ยวหรืออยากจะไปไหนต่อไหนก็ตามที่ท่านปรารถนานะครับก็ขอให้สมปรารถนา ในมุมที่ท่านถนัดก็อย่าลืมน้องๆอย่าลืมกรมประมงนะครับพี่มีศักดิ์นะครับ
ผมกับท่านมีศักดิ์ในเกษียณพร้อมกัน เราก็คงจะก้าวไปในเส้นทางที่อาจจะแตกต่างกันบ้างก็ยังไงก็ฝากท่านมีศักดิ์ไว้รักษาสุขภาพให้ดีชีวิตเราจะต้องเจอกันไปอีกนานครับ
ช่วงบั้นปลายชีวิตสวนมะพร้าวสวนทุเรียนจะเป็นเกษตรกร ที่ดีของประเทศชาติเป็นสามีที่ดีของภรรยาเพราะไม่เคยอยู่ภรรยาเลย40 ปี แต่ลูก2 คนนะ <laughs> จะบอกว่ากูมีลูกด้วยนะ <laughs>